ก็สามารถเปิดออกมาได้แล้วนะครับ นี่ครับ เปิดออกมาได้เลยนะนี่แค่นี้แบตก็คือจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ นี่ออกมาแล้วนะครับข้างหลังมันมีกาวแบบนี้อยู่นะมันเลยแน่นนะครับนี่อันนี้ก็คือแบตของเขานะครับผมครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับไฟติดขึ้นมาแล้วนะสามดวงนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาไปชาร์จต่อนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับของเจ้ากล่องชาร์จนะครับของไมค์นะ Saramonic รุ่น Blink 500 Pro หรือว่าจะเป็น Blink ห้าร้อย ธรรมดานะครับที่เป็น บี หนึ่ง หรือว่า บี สอง เนี่ยนะครับก็จะมีวิธีการเปลี่ยนที่เหมือนกันนะครับผมนะครับโอเคครับก็ตัวนี้นะครับคลิปก่อนเนี่ยที่เราได้ทำนะครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่เจ้าตัวลูกมันไปนะก็คือตัวลูกที่เป็นตัวรับตัวส่งเนี่ยผมมีคลิปที่ผมเปลี่ยนแบตไปแล้วนะทั้งทั้งสามตัวเนี่ยผมเปลี่ยนแบตไปหมดแล้วนะครับก็ถ้าพี่ๆท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องแบตตัวนี้นะเดี๋ยวผมลง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผมนะแต่ส่วนในคลิปนี้นะผมจะเปลี่ยนเจ้าตัวแบตที่อยู่ในกล่องนี้นะครับนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะมีแบตข้างในนะเวลาเราใช้งานปุ๊บเนี่ยเรายกไปข้างนอกเนี่ย เวลาที่เราเอาเข้ามาเก็บเนี่ยมันจะสามารถชาร์จแบตได้นะแต่ตอนนี้แบตมันเสื่อมแล้วนะครับเนื่องจากว่าใช้มาหลายปีแล้วนะครับผมนะครับก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะครับแบตเตอรี่ที่ผมจะใช้ทำการเปลี่ยนครั้งนี้นะครับจะเป็นแบตเบอร์นี่นะนะครับแปดศูนย์สี่ศูนย์หกหกนะครับผมนะครับครับก็เลือกซื้อนะครับให้ถูกแล้วก็ตรงเบอร์นะผมจะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่ต้องใช้งานในคลิปนี้นะครับผมในการเปลี่ยนนะครับอันดับแรกเลยก็เป็นไขควงแฉกนะตัวนี้นะครับผมนะครับต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ สวิตเซอร์นะครับ เป็นที่คีบนะครับ แล้วก็เป็นหัวแรงเนาะ หัวแรงอันนี้นะครับนี่หัวแรงนะครับเพราะเราต้องทำการเชื่อมสายออกมานะครับผมนะครับ อีกอย่างนึงนะครับมีไม่มีก็ได้นะนะครับ งานไฟฟ้านะครับก็เป็นมิเตอร์นะนะครับเอาไว้วัดไฟนะครับเวลาเราจะใส่แบตเข้าไปเราจะได้รู้ว่าแบตที่เรานำมาใส่เนี่ยนะครับมันมีไฟเท่าไหร่แล้วก็พร้อมใช้งานไหมนะครับผมนะครับก็คือพูดง่ายว่าเอาไว้เช็คแบตนั่นเองนะครับว่าเสียหรือไม่เสียนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับผมครับโอเคครับอันดับแรกเลยนะเราต้องทำการถอดออกมาก่อนนะครับวิธีการถอดนะครับอันดับแรกมันจะมีตุ่มตรงนี้นะสี่ตัวนะครับ ให้เราถอดยางรองตัวนี้ออกนะครับโดยการที่เราแกะธรรมดาเลยนะมันก็จะออกมาเลยนะครับ นะมันจะเป็นตุ่มแบบนี้นะเนี่ยออกมาแล้วครับ เนี่ยเป็นตุ่มนี้แล้วก็เก็บไว้นะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเอามาติดกลับเหมือนเดิมนะ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นมันจะมีรูน็อตอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราค่อยไขนะเราต้องแกะยางมาก่อนนะครับ กล่องอันนี้ผมใช้มาได้น่าจะสามปีสี่ปีแล้วนะ เอ่ออาการที่ผมเจอที่ผมเปลี่ยนนะครับแบตเจ้าเครื่องเนี้ยก็คือเวลาที่เราชาร์จแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวไม้ลูกเนี่ยมันไม่มีไฟไปเข้านะเหมือนกับแบตมันไม่เก็บไฟนะในกล่องนี้นะครับผมก็เลยสั่งแบตมาเปลี่ยนนะครับผมนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ Blink ห้าร้อยนะนะครับตัวที่เป็น Pro แล้วก็เป็น บี หนึ่ง นะครับก็ใช้ได้ด้วยนะครับผมนะครับต่อมาก็ให้เราทำการไขน็อตสี่ตัวนี้ออกมานะครับนี่นะไขมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือแกะน็อตมาเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการเปิดฝาหลังอันนี้ออกมานะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือเปิดอันนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วเราจะสังเกตได้ว่าตรงร่องนี้ครับ มันจะมีร่องเล็กๆนะครับ ให้เราใช้เป็นการ์ดก็ได้นะ เป็นบัตร เอ ที เอ็ม อะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าใครที่มีตัวงัดแบบนี้นะครับ ก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับนี่นะนะครับ ก็แซะเข้าไปข้างๆตรงนี้ครับ ล็อกข้างๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลูดแค่นี้ครับ มันก็จะเด้งมาแบบนี้ มันจะเด้งมาแบบนี้นะครับ เราก็ค่อยๆเปิดขึ้นมานะครับ สองฝั่งนะครับ งัดทีละข้างนะครับ นี่ครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาครับ นี่นะ ตอนนี้มันง้างออกมาแล้วนะนะครับ ก็สามารถเปิดออกมาได้แล้วนะครับ นี่ครับ เปิดออกมาได้เลยนะ นี่ แค่นี้แบตก็คือจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ นี่ครับ เจ้าตัวปัญหาของเรามาอยู่ตรงนี้ข้างในนี้นะครับ นี่ ครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ เราก็จับให้มันอยู่ในท่านี้นะ นะครับ ท่านี้นะครับ ท่าแบบนี้เนาะ นะครับ แล้วเราก็ทำการเชื่อมสายออกนะ ให้เราจำก่อนนะครับว่า เอ่อ ตรงนี้นะ สีแดงเนี่ยครับ เป็นสาย ก็คือเป็นไฟบวกนะ ที่บอร์ดนะครับ จะมีเขียนว่า แบตบวกนะ เดี๋ยวผมซูมให้ใกล้ๆไม่รู้เห็นไหม มันจะมีแบตบวกตรงนี้นะครับ ข้างบนจะเป็นแบตลบก็คือเป็นสายสีดำนะครับ ถ้าใครที่ไม่รู้ก็ให้จำสัญลักษณ์นี้นะครับ แบตบวกเป็นสีแดงนะครับ แบตลบเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ใช้ เอ่อ หัวแรงนะครับ เชื่อมออกนะ นะครับ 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 ตอนนี้สายออกมาแล้วนะครับ แล้วก็หากระดาษกาวนะครับ มาพันปิดไว้ก่อนนะครับ ครับ ก็ให้เราตัดกระดาษกาวแบบนี้นะ มาทำการพันปิดไว้ก่อนนะครับ กันมันช็อตนะครับผมนะครับ แค่นี้นะ เราก็สามารถไปถอด เอ่อ สายไฟสีแดงหรือว่าไฟบวกออกได้แล้วนะครับผมนะครับ ผมบอกเทคนิคนิดนึงนะครับ คือตะกั่วที่มัน เอ่อ เชื่อมไว้นานๆเนี่ย มันจะละลายช้านะครับ ให้เราเอาตะกั่วของเราเนี่ยนะ จี้นิดนึงนะ จี้เพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับ ละลายนิดเดียวพอนะ แล้วเดี๋ยวพอมันไปรวมกับตะกั่วเก่านะครับ ฟลักมันจะวิ่งไปเองนะ แล้วเดี๋ยวตะกั่วที่อันเก่าเนี่ยมันจะละลายง่ายนะครับ นะครับ ก็ทำให้แบบมันสวยๆนิดนึงนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสายไฟบวกนะ ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับผมนะครับ ให้เราเทปกาวนะมาตัดนะครับ แล้วก็ไปพันไว้ที่สายไฟบวกนะนะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็คือตัวบอร์ดเนี่ยจะแยกมาจากตัวแบตแล้วนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมแยกไว้ก่อนนะครับ จากนั้นให้เราถอดแบตออกมานะครับ แบตเวลาถอดนะนะครับ ให้เอาปลาย tweezer แบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นพลาสติกงัดแบต แบบนี้ก็ได้นะนะครับ งัดเข้าไปแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันแน่นมากเนี่ยให้เราเอาเอ่อลอนสันหยอดนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใช้ลอนสันนะหยอดลงไปที่ร่องของแบตเตอรี่นะ เพราะมันมีกาวอยู่ข้างหลังนะครับ หยอดไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะไปละลายกาวที่ติดอยู่ข้างหลังแบตนะครับผมนะครับ นะครับ ได้ยินเสียงไหมเนี่ยมันจะออกง่ายนะครับ มันจะออกง่ายนะครับ ก็หยอดข้างหน้าด้วยนะครับ ข้างหลังมันออกแล้วนะครับ นี่ออกมาแล้วครับ ข้างหลังมันมีกาวแบบนี้อยู่นะ มันเลยแน่นนะครับ นี่ อันนี้ก็คือแบตของเขานะครับผม แบตของเขาจะเป็นเบอร์แปดศูนย์สี่ศูนย์หกเก้านะ นี่ครับ ของผมนะครับที่ซื้อมามันจะเป็นแปดศูนย์สี่ศูนย์หกหกซึ่งมันจะเล็กกว่ากันนิดนึงนะ ไอ้แปดสิบเนี่ยก็คือความหนานะครับ ความหนาของแบตแปดมิลนะครับสี่สิบก็คือความกว้างของแบตสี่เซนนะครับหกเก้าก็คือความยาวนะ อันนี้มันจะยาวหกสิบหกนะ มันจะสั้นกว่านิดนึงนะครับ เนี่ยครับ มันจะสั้นกว่านิดนึงนะครับ แต่ใช้ด้วยกันได้ครับ แต่ห้ามเกินหกเก้านะเจ็ดสิบก็ยังใส่ได้อยู่นะนะครับ เพราะฉะนั้นแบตที่ใช้ได้สามเบอร์เลยนะ ก็คือเป็นแปดศูนย์สี่ศูนย์หกหก แปดศูนย์สี่ศูนย์หกเก้า แล้วก็แปดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แอมเนี่ยก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะไปเลือกอะไรนะ นี่นะ ของเดิมเป็น สามพัน พอดีเลยซื้อมาจริงๆอ่ะผมสั่งตัวนี้เป็น สามพันสองร้อย นะ แต่เขาว่าส่งเป็น สามพัน มาให้นะครับ นี่นะนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็เอาเอาเทปติดหลังเหมือนเดิมแต่ก่อนติดนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟดูก่อนนะครับ ว่ามันมีไฟหรือเปล่านะ ว่าแบตมันพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ปลด ปลดกระดาษกาวของเขาออกมานะนะครับ แล้วก็ใช้มิเตอร์นะครับ ตั้งย่าน วี ดี ซี นะนะครับ ตั้งย่าน วี ดี ซี เนาะ นี่นะ สังเกตที่ตัวมิเตอร์ตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็วัดเลยครับ ตอนนี้นะครับในแบตเนี่ยมีไฟอยู่ สามจุดเก้า นะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้ปกตินะครับถ้าเราเสียบเข้าไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์แบตจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะ โดยปกติแล้วนะครับโรงงานเนี่ยเขาเขาจะอัดไฟในโหมดของ store mode มานะนะครับ มันจะอยู่ที่ สามจุดแปด โวลต์หรือว่า สามจุดแปดห้า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกินมาก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนไปซื้อแบตมานะ แล้ววัดได้ สามจุดหก สามจุดห้า นะครับ ก็อย่าเพิ่งใส่นะ เอาไปชาร์จก่อนนะครับ เพราะเพราะไม่งั้นเนี่ยเอาไปใส่ในเครื่องแล้วมันจะไม่ติดนะ หมายถึงว่าชาร์จมันจะชาร์จไม่เข้านะ อาจจะชาร์จไม่เข้าได้นะครับผมนะครับ ก็ให้เราวัดก่อนที่จะนำไปใส่นะครับ ครับเราก็เอาเทป สาม เอ็ม นะ เป็นสองหน้า สาม เอ็ม บางๆแบบนี้นะครับ เอามาติดข้างหลังนะครับ ครับผมลืมบอกไปนิดนึงนะ คือของเดิมนะครับ แบตเขาจะวางอยู่แบบนี้นะนะครับ เพราะฉะนั้นสายไฟต้องขึ้นมามุมซ้ายบนนะครับ นะครับ ติดเทปให้อยู่ท่านี้นะ เพราะจะเอาสายไฟขึ้นมาข้างบนเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ แล้วก็วางไว้ได้เลยนะครับ วางไปที่เดิมได้เลยนะ นะครับ มันก็จะติดเลยนะเนี่ยครับ แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้ว แล้วก็เชื่อมสายกลับไปที่เดิมนะครับ แต่ก่อนเชื่อมเราต้องอาจจะต้องไล่ตะกั่วนิดนึงนะ ให้มันเอ่อมีตะกั่วติดที่ปลายสายหน่อยนะครับ มันจะได้เชื่อมง่ายนะครับ นะครับ ทั้งสองเส้นเลยครับ สีดำด้วยนะ แดงกับดำด้วย สองเส้นเลยนะครับ นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็เชื่อมกลับไปที่เดิมเลยครับ ครับ เราอาจจะต้องเชื่อมแบบนี้นะ เพราะว่าสายที่เขาให้มานะครับ กับตัวแบตใหม่เนี่ย สายมันสั้นนิดนึงนะครับ ผมก็จะเชื่อมแบบนี้เลยนะครับ นี้ไม่มีคนช่วยจับนะ มันก็จะนิดนึงนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ แล้วก็เชื่อมสายลบเข้าไปเหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ตัวบอร์ดเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตอนนี้ไฟที่บอร์ดติดแล้วนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ตามที่ผมบอกเลย เดี๋ยวขอตะกั่วหน่อย นะครับ แค่นี้นะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ไฟขึ้นมาสามขีดนะเห็นไหมเพราะว่าเราวัดได้ สามจุดเก้า ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นเราก็สามารถประกบปิดเข้าไปได้เลยนะเหมือนเดิมนะครับ ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับไฟติดขึ้นมาแล้วนะสามดวงนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาไปชาร์จต่อนะครับเวลาเราใส่กลับนะเราต้องใส่จากข้างบนก่อนนะเพราะข้างบนเนี่ยมันจะมี ตัวแจ็คชาร์จนะครับผมให้เราเสียบแจ็คชาร์จเข้าไปที่รูข้างใต้ก่อนนะครับ ด้านบนเนาะ ครับเสียบเข้าไปด้านบนแบบนี้นะครับ นี่นะเสียบเข้าไปด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกดนะครับ นะครับพอเสียบด้านบนเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็กดให้มันเข้าไปในร่องได้เลยแค่นี้เป็นอันเสร็จแล้วครับแล้วก็ไขน็อตได้เลยครับเสร็จแล้ว เอาน็อตใส่กลับเข้าไปได้เลยแค่นี้เองง่ายไหม ง่ายสุดๆนะครับ ปัญหาคือเราต้องรู้เบอร์แบตแค่นั้นเองครับผมว่าแบตที่ใช้เนี่ยมันเบอร์อะไรแค่นั้นนะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ต้องไปจ้างนะทำเองได้เลยนะครับผมนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วอยากเปลี่ยนแล้วยังใช้หัวแรงไม่เป็นนะผมเคยมีทำคลิปที่สอนเทคนิควิธีการใช้ไว้แล้วเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมนะวิธีการใช้เครื่องมือต่างๆนะมิเตอร์ก็มีนะครับวิธีการดูมิเตอร์วิธีการใช้งานมิเตอร์แบบเข็มแบบดิจิตอลนะผมก็มีทำไว้นะครับก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับจะได้เข้าไปดูนะครับเผื่ออยากเข้ามาหาความรู้นะจะได้ความรู้กันไปเยอะๆนะครับผมนะครับ ก็พยายามจะทำให้ละเอียดที่สุดแล้วนะแบบว่าเอาแบบ ให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วยังแบบ ทำไม่เป็นนะจะได้ทำเปลี่ยนกันเองได้นะครับนี่ ครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ครับใช้งานได้แล้วนะพอเปิดปุ๊บไฟมันจะขึ้นนะครับรุ่นนี้นะเราก็เอาตัวนี้เข้าไปใส่ได้เลยนะเหมือนเดิมครับใส่เข้าไปเลยครับ แล้วเราก็เอาไปชาร์จนะครับเพื่อจะทำการอ่าอัดไฟให้แบตมันเต็มนะครับผมนะครับแค่นี้เรียบร้อยครับนี่เป็นไง ง่ายไหมนะครับสบายนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะที่ใช้ไมค์รุ่นเดียวกับผมนะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่ทำคอนเทนต์ทั้งหลายนะครับที่ซื้อไมค์มาแล้วเนี่ยแบตมันเสื่อมนะเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่เพราะว่าชุดหนึ่งก็ไม่ได้ถูกๆนะครับผมนะครับเปลี่ยนแบตเอาก้อนหนึ่งเนี่ยไม่กี่บาทนะครับก้อนหนึ่งไม่เกินสามร้อยนะนะครับก็สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว เนี่ยใช้ได้เหมือนเดิม แจ่มไปเลย